สวัสดีครับ ทริปนี้ก็มีโอกาสได้ไปช่วยบริจาคของนะครับ ขนถังน้ำไปช่วยกลุ่มพี่ๆ VIP 4x4 เชียงใหม่นะครับ หรืออเมริกันเชียงใหม่นั่นเองนะฮะ ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ชื่อว่าบ้านปางตองครับ ทริปนี้ก็มากัน2คนนะครับกับน้องภูมินครับ เอาน้องภูมินมาทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างนะครับ มาถึงก็เดี๋ยวจะให้น้องมินช่วยผมปลูกต้นไม้กับโรงเรียนนะครับ ขอหากิจกรรมให้น้องทำเป็นทริปกิจกรรมนะครับ อยากเอาลูกมาทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างครับ วันนี้ก็เอาคนเล็กมาน้องภูมินครับผม
ทิ้งขยะทิ้งถังขยะ โอเคครับเอาสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วยมิน
พี่ๆเขาก็ได้เอาชุดช่างนะครับ มาทำสนามเด็กเล่นให้เด็กๆครับ
จับไปดีลูกจับไปดี
ผมก็เอาลูกมาลองมาเทสดูนะฮะ ทำกันทั้งคืนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะตีเส้นสนามช่วงเช้า แล้วก็เนี่ย เอาฉายหนังโปรเจคเตอร์ให้เด็กๆดูนะครับ
Morning อร่อยไหมลูก กินอะไร
เช้าวันที่2นะครับ แต่ละคนก็ยังไม่ตื่นกันเลยนะ แต่ผมกับลูกตื่นก่อนเพราะว่าลูกอยากเข้าห้องน้ำนะครับ
มาเลย มาลงมาลูก เออ ใช่ไว้ที่เดิม เลย ไปข้างหน้านั่นเลย ไปเร็ว
โรงเรียนที่เราช่วยกันมาพัฒนาเนี่ยนะครับ ชื่อว่าโรงเรียนบ้านปางปึง ราชบำรุงนะครับผม ใครที่ อยากจะมาบริจาคหรืออยากจะมาช่วยเหลือก็สามารถติดต่อหรือมาได้เลยนะครับ ที่บ้านปางตองนะครับ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม